มึงเล่นไป มึงอยากแลกมึงแลกไปจังหวะมึงได้เปรียบมึงฆ่ามัน ถ้าจังหวะเสียเปรียบพวกมึงทุกคนรู้สถานการณ์กันอยู่แล้วอะว่ายังไงคือได้เปรียบยังไงคือเสียเปรียบช็อตไหนน่าแลกช็อตไหนไม่น่าแลก ถูกไหมคุณ ฉะนั้นน่ะกูขอนะ
ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันแต่แบบ
กูแล้วขอโทษ
กูใช้คำเดิมไว้ว่า
กูยังไม่ได้หมายถึงอะไรหมายถึงเรื่องอะไรวะกูไม่รู้เรื่องคืออะไรเหรอ
กูใช้คำเดิมไว้เพื่อนว่า
เป็นอะไรวะคุณมึงเป็นอะไรวะเพื่อน
มึงไงเนี่ย
เออช่างมันช่างมันคุณช่างมัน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 เพื่อนช่างมัน
เฮ้ยอย่าคิดว่า
เสื้อที่มึงใส่อะคำว่าดูไว้อะอยู่ข้างหลังเสื้อมึงอะคือพวกกูเอง กูอยู่กับมึงเสมอ ถ้ามึงแพ้แล้วมึงโดนอุ้มอะพวกกูนี่แหละก็จะช่วยมึงเอง
ไม่กูเป็นใครอ่ะมีทั้ง2 ล้าน เหี้ย
เย็ดไป แต่ไปยังไปคุยข้างนอกหน่อยเร็ว
ไปคุยข้างนอกปะ
พี่ไปก่อนแล้วน้องสาว
ๆมาขอตัวครับสบายขอบคุณครับ
ครับโชคดีครับ
กันมาพอแล้ว
แม่36 เหรียญไอ้เหี้ย
ไปเตรียมรถ
ทำอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวไตก็ดู
เพลงมันโคตรปลุกใจอ่ะ
จากใจนักเลง
75 35แล้วเราแรกได้7ชุดใช่ป่ะ800คูณ7
โจเหมอ
ไอ้เหี้ยโชว์เข้าตู้พอดิ
กระสุนที่เราแลกได้
ฟังกูนะมึงจับกลุ่มตัวเองเลยตอนเนี้ยกูจะนี่จะอธิบายกฎตำรวจเพิ่ม
ชาลีชาลีใช่ไหม
หลงบินนี่หลง
จับกลุ่มเต็งเลยครับจับกลุ่มเต็งเลย
ไว้ลบช่องที่สี่
เจมจอนมาจอน
นะ กราฟิกอ่ะ
เจมเยอะ
ตรงนี้ตรง
ใครไปเล่นเมืองอื่นมา
เขาเพิ่งไงบอล
เอาไปเจมเกียร์
กลุ่มเราไปไหนวะ
เกียร์
โอ้
เจมเหมือนผมนี่เจมอยู่
เจม
เดินหาอยู่ เดินหา
งูฉกคอตายหา
เราไปนี่ไงไอ้แวนมันของร้อยจออยู่
ขายอะไรหรอ
ใครอ่ะ
ถูก
เฮ้ยเสียไส้เว้ยกัน
เมื่อกี้อะไรเขาฝากมาเรื่องกฎตำรวจคือสมมติว่าเราตีกับ NTR อยู่ใช่ไหมแล้ว NTR ล้มหมดเขาตำรวจเขาจะประกาศ alert 2 นาที ภายใน2 นาทีถ้าพวกมึงไม่ออกจากตรงนั้นเขาจะจับ หมดเลย หรือมึงอุ้มศพย้ายที่อะไรเงี้ยเขาเข้าหมดเขาจับหมดเลย ถ้าแบบเรายังไม่ห่อเรายังไม่อุ้มอะไรเงี้ยแต่เขาจะมีเวลาให้เรา2 นาที
รู้เรื่อง
ถ้ายังไม่รีบออก
ถ้าอุ้มก็คือจับเลย
ถ้าอุ้มคือเรื่องอุ้มมาปกติอยู่แล้วพี่อุ้มคือจับอยู่แล้วแต่อันนี้มันแค่เสริมเข้ามา ว่าแบบคือถ้าตีหมดแล้วแล้วภายใน2 นาทียังไม่ออกจากพื้นที่อ่ะเขาจะมีเวลาให้ถ้าหมดปุ๊บคือเขาไล่ยิงไล่จับเลย
ถ้าเกิดว่ามีการแตะศพฝั่งตรงข้ามปุ๊บคือเข้าเลยถูกไหม
ใช่ปกติอันนั้นคือปกติเลย
ได้พอจะหมดใช่ไหมพี่ชุบฝั่งมันขึ้นมาคนนึงให้มันเล่นกับเราต่อดึงเวลาไปเรื่อย
ได้39เลยวะ
หาเรื่องไอ้เหี้ย
หาเรื่อง
หาเรื่อง
หาเรื่องนั่นน่ะเหี้ยจริง
กูบอกให้
ก็ยังไปไม่เสร็จไง
เคสตาร์ตี้อ่ะ
ผมเรียกช่างมา
ใครซ่อมรถเปล่า
ใครซ่อมรถผมเรียกช่างมาแล้ว
นะแล้วผมไปดูเขาแล้ว
อุรุตซ่อมเดี๋ยว
หลงได้ทำไง
อย่าลืมนะพี่ เพราะสมมติถ้า
ไม่กูเดินมา
จริงพวกเราโดนอุ้มอ่ะพวกเรามั่นใจตัวเองนะ เล่นได้เล่น พวกเราเก่งกว่าผมเชื่อ
พี่บินโอ้ไม่ได้นี่หว่า
ต้องมีเศษ3ไม่ใช่เหรอวะ
เศษ2ดิ
เศษ3นี่เพราะเรามี38
มีเศษ4 2กลุ่ม
เศษ4 2กลุ่ม
นี่ไงเศษ4 2กลุ่มนี่ไง
อ๋อโอเคมันก็ครบ38ไม่มีใครขาด
38พอดี พี่เฉินเคลียร์เรื่อง killer coin ก่อนที่ให้ไปนั่นน่ะ
ลุกว่าคนเต็ม
คนเต็มแต่ไม่เจอหาปะ
ระวัง
ลงกลุ่มเลยเพื่อน
รถ4,500ด้วย
ลงหัวหน่อย
ใช่ไหมลงหัวหน่อย
ชิปบัง
นึกว่ามือ
เป็นอย่างนี้นะเพื่อน
ห้องน้ำ
killer coin วันนี้เรามีทั้งหมดอะ36เหรียญอันนี้คือแลกไปแล้วด้วยนะแลกไปแล้วชุดหนึ่ง
ไม่ได้ให้หมดอ่ะ
ไม่ได้ครับมันแลกได้อีกที
มันยังไม่ครบกำหนด
อีก5เหรียญแลกได้ตอน5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 40หรือเท่าไหร่ประมาณ5 ทุ่ม 40หรือประมาณ
โอเค
ก่อนประเทศ
ฉะนั้นเหรียญที่วันนี้มีทั้งหมด36เหรียญกูกำลังคิดว่ากูใช้พวกมึงพกไปเลยคนละเหรียญพกไปเลยคนละเหรียญจะมีแค่2คนที่ไม่ได้พกได้ความเสี่ยงครับ
พวกผมแดงก็ถือ2ไป
ไม่
หมายถึงที่ไม่ได้พกไงอ๋อ
พี่อยากให้พกทุกคนครับคนละเหรียญครับคนละเหรียญครับใช่
มันมีอ๋อ
อย่างน้อยดีกว่าพกไปที่คนคนเดียว2เหรียญหรือ3เหรียญ4เหรียญอ่ะพี่ว่ามันไม่ work อ่ะ
โดนเด็กเป็นพิเศษ
นั้นฉะนั้นมันกระจายไปเลยคนละเหรียญสุดท้ายแล้วเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น
เสียหน่อยไม่เป็นไรเราได้เอาจริงๆไม่ต้องพกไปเถอะสุดท้ายวันนี้เราชนะไอ้เหี้ยจำไว้
โฟกัสที่เหรียญลืม
ไม่เหรียญหายก็หายแต่แค่นั้นน่ะเราก็แลกกันแม่งไปเลย
ได้แล้วเดี๋ยวเราก็ได้เหรียญอยู่ดี
เราตอนจบดีกว่า
คือมึง
ไม่ตอนนี้หายปล่อยแม่งสุดท้ายแล้วอ่ะเราอุ้มมันได้เราก็ได้เพิ่มอยู่ดีเอาเราชนะเว้ยแค่นั้นแหละ
นั่นแหละมันก็ต่อแถวเลยใครยังไม่รับ2คน
ไม่คุยก่อนว่าเหรียญอ่ะใครจะมา2ซีโร่1ใครอีกขออีกคน
ผมไหมเอาผมไหม
เจมไม่รับ
ไม่รับเหรอ
ไอเจมไหมไอเจม
เจม
ซีโร่เจม
นี่เห็นด้วย
เห็นด้วยก็ได้ซีโร่กับเจม
ไม่เจมต้องไอเจมต้องไอเจม
ต้องเจมผมว่า
อย่าเลยเจมทำความสนิท
ตัวยังไม่มั่นใจเลย
แต่ผมขอพูดนะครับว่าซีโร่ควรรับไปนะครับเพราะเป็นผมแดง
ใช่ซีโร่ควรมีเว้ยผมแดงเว้ยควรถือ
ไอเจมกับโชกุน
ไอโช
ไอโชเขาตู้สี่รอบแล้วไอเจมกับโชกุน
ดี
ไม่ใช่ผม
เห็นด้วยเจมกับโบจิไอเจมกับโบจิ2คนเป็นคนที่ไม่ต้องถือ
เท่าชีวิต
ไอออกเลยเจมกับโชกุน
มีใครหาย3รอบ
กระเป๋าอะไรครับ
ใช่ครับ
สี่แล้วไอเจมไอสัตว์
มีใครซ่อมรถอีกไหมครับเรียกช่างมาแล้วทีเดียวเลย
ได้เดี๋ยวค่อยคิดพี่เดี๋ยวค่อยคิดพี่เดี๋ยวคุยกันก่อน
ซ่อมทุกคน
ไม่ช่าง
เลย
เนี่ยมีR34คันนึงในข้างตรงเนี้ยหลังพุ่มไม้เนี่ยไปซ่อม
ไอเรื่อง
ใครยังไม่เข้าตู้มั้งวะ
เอาคุยก่อนทีละอย่าง
ไอพิษเนี่ย
ไอมิดครับ
นี่ครับมีคนไม่เข้าตู้มีคนไม่เข้าผมไม่เข้าครับ
ตีนที่คอไป
คาถา
อันนี้แจกเลยพี่จะได้ไปไว้ killer coin คนละเหรียญเนี่ย
งั้นก็กระเป๋าทีละคนเลย
ไม่ต่อแถวดิ
ไม่คุยก่อนไหมคุยกันก่อนไหมแล้วค่อยแจกทีเดียวคุยก่อนดีกว่าไหม
เดี๋ยวมีเรื่องอื่นอีก
คืออย่างนี้เว้ยคือ killer coin อ่ะพวกมึงพกคนละเหรียญอ่ะกูขออย่างเดียวนะเว้ย killer coin อ่ะมันมีค่าก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่ให้มึงไปแล้วอ่ะมึงต้องกดดันตัวเองว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูถือของที่มีมูลค่าของแก๊งกูแม่งไม่กล้าทำนู่นไม่กล้าเสี่ยงนู่นไม่กล้าเสี่ยงนี่เข้าใจปะ สถานการณ์อ่ะถ้ามันต้องเสี่ยง หรือมันต้องเล่นมึงเล่น สถานการณ์ถ้ามึงคิดว่ามึงแลก มึงมั่นใจมึงใส่เลย
มึงจำคำ
ไม่ต้องเสียดาย
ของทุกอย่างที่ฟาร์มมาช่วยกันฟาร์มมันเนี่ยของที่อยู่ในตู้แต่ละคนหรืออยู่ในตู้กองกลางทุกอย่าง มึงจำคำพิเศษไว้ว่าของทำมาใช้ แค่นั้นเอง
ใช่ไม่ต้องเสียดาย
กดไป
มึงกดของไปเลย
ครึ่งนึงมึงก็กดได้แล้วมึงเชื่อกูดิกดแม่งไปเถอะ
คืออยากให้เข้าใจแบบนี้เว้ย killer coin 36เหรียญตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยหายแล้วเราจะหาอีกไม่ได้มึงเข้าใจปะเรากับมันยังไม่ได้จบกันเร็วๆนี้เรายังตีไปเรื่อยๆอยู่แล้วฉะนั้นถ้า killer coin ตรงนี้หายแต่โควต้าการแลกอ่ะมันถูกไล่ตามวันฉะนั้นถ้าเราตีมันใหม่เราก็ได้คืนใหม่สุดท้ายก็แลกได้เวลาเดิมเท่าเดิมฉะนั้นไม่ต้องกังวลเว้ยว่าเฮ้ยเสียเว้ยแม่งอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องมึงเล่นไป มึงอยากแลกมึงแลกไปจังหวะมึงได้เปรียบมึงฆ่ามัน ถ้าจังหวะเสียเปรียบพวกมึงทุกคนรู้สถานการณ์กันอยู่แล้วอะว่ายังไงคือได้เปรียบยังไงคือเสียเปรียบช็อตไหนน่าแลกช็อตไหนไม่น่าแลก ถูกไหมคุณ ฉะนั้นน่ะกูขอนะ
ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันแต่ว่า
กูแล้วขอโทษ
กูใช้คำเดิมไว้ว่า
กูยังไม่ได้หมายถึงอะไรหมายถึงเรื่องอะไรวะกูไม่รู้เรื่องคืออะไรเหรอ
กูใช้คำเดิมไว้เพื่อนว่า
เป็นอะไรวะคุณมึงเป็นอะไรวะเพื่อน
มึงไงเนี่ย
ช่างมันช่างมันคุณช่างมัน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 เพื่อนช่างมัน
เฮ้ยอย่าคิดว่า
ไม่มึงฟังกูนะเว้ย
มึง
มึงคิดเองได้ไม่ได้มึงกูใช้คำว่ามึงโตเป็นควายแล้วอ่ะมึงเล่นกันมาขนาดเนี้ยมึงคิดเองได้เว้ยแค่นั้นเอง ไอ้เหี้ย
เกาะ
ชีวิตเพื่อนสำคัญชีวิตเราเว้ย
เกาะใส่ เลือดครึ่งนึงก็แตะเลยนะเพราะเกาะมันดีเลยอยู่แล้วอ่ะไอโจอ่ะกดบ่อยๆไม่ต้องห่วงไม่ต้อง
คำที่บางพูดกูเห็นด้วยแต่ไม่เสมอไปนะกูย้ำก่อนนะ
ใช่
ไม่ใช่เขาอยู่กันเป็นดงชีวิตเพื่อนสำคัญกว่าชีวิตเราเว้ยเข้าไปมอบก็ไม่ใช่นะอันนี้กูบอกก่อนนะว่าก็ไม่ใช่นะมึงดูสถานการณ์กันดีๆนะ เขาเยอะกว่าถ้าเพื่อนเราอุ้มเยอะอยู่มึงอยากไปตีเขาเพิ่มเคส คำนวณเราเอง มึงได้กันจังหวะมันได้กันอยู่แล้ว เพราะกูก็พยายามจะถ้าเวลาอุ้มอยู่กูพยายามจะอยู่เล่นกับพวกมึงจะได้คอยบอกได้ว่าเฮ้ยเราต้องไปไหนต่อเรารวมกันยังไง เพราะเดี๋ยวมันไอตัวหลักเรามันจะอุ้มอยู่แล้ว แล้วก็ กูว่าถ้าวันนี้38กูไม่ค่อยกังวลเรื่องไฟเท่าไหร่ แต่กูกังวลว่าพวกเฮียนั่นจะเล่นแบบเดิม คือ พอมันเห็นว่ามันจะแพ้มันอุ้มเรามันไปเลย
คือจะบอกว่ามันเฮี้ยมากเลยนะเว้ยในการมึงระวังไว้ด้วยถ้าเรายิงมันลงรถในกลางดงเราอ่ะแม่งขี่รถทิ่มเลยชนเลยอ่ะไม่ว่าเราลงหรือมันลงอ่ะมันทิ่มเลยเว้ย มันชนคนหมดเลยมันไม่สนใจนะเว้ยพวกมันอ่ะกูบอกให้ระวัง
ส่วนไอ้จง ถ้ามันด่ามึงว่ามึงบับอะนู่นนี่นั่นมึงไม่ต้องห่วง มึงฟังคำพี่นะเข้ามาอยู่ในนี้แล้วมันคือครอบครัวพี่ ถ้ามันด่ามึงเดี๋ยวกูออกตัวให้เอง เพราะถือว่ามึง
ทุกคนน้อง
เพราะถือว่ามึงเข้ามาอยู่ในครอบครัวกูแล้วอ่ะไม่มีใครด่ามึงได้
ไม่คือไม่มาฟังกูก่อนคือ อ๋อมันมีใบติว
ใช่ระวังด้วย
เดี๋ยวกูจะเอาอ่ะมันนั่งกับกู เพราะว่า NTR มันอยากจะเจอ BC อยู่แล้ว เดี๋ยวกูจะเอา BC เนี่ยเป็นเสิร์ฟมันเลย เดี๋ยวกูจะด่ามันเอง
มึงระวังน้ำลายเต็มหน้าเหมือนกูนะไอ้จง
ไอ้จงไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงไม่จง
ถ้ามึงยืนมึงบัฟสุดไม่ได้
ถ้ามันจี้ถ้ามันจี้มึงไม่จงไม่ต้องห่วงมึงหลุดใบพอ
ใช่เดี๋ยวพวกกูจะการ
ถ้าอยาก
เดี๋ยวพวกกูเอง
ไม่ต้องกดเอ็น
เดี๋ยวพวกกูเองไอซูอย่างที่พี่บอกเดี๋ยวพวกกูเอง
จะพูดเรื่องนึงนะเว้ยไอ เรื่องเวลาเจอมันหนึ่งหนึ่งอะ กูอยากให้มึงมั่นใจเว้ยพวกมึงเล่น training มาพวกมึงมีฝีมือ หนึ่งหนึ่งอะมันสู้มึงไม่ได้หรอก เสื้อที่มึงใส่อะคำว่าดูไว้อะอยู่ข้างหลังเสื้อมึงอะคือพวกกูเว้ย กูอยู่กับมึงเสมอถ้ามึงแพ้แล้วมึงโดนอุ้มอะพวกกูนี่แหละก็จะช่วยมึงเอง มึงเล่นไปเลย มึงไม่ต้องกลัวว่าเฮียจะหาย มึงเล่นไปเถอะ หายทำใหม่ทำด้วยกันน่ะ
ใช่ทำใหม่
ใช่ปะ
พวกกูเล่นตั้งแต่ยังไม่มี
ถ้ามึงสู้แล้วแพ้อะถ้ามึงสู้แล้วแพ้อะมึงก็ยังดีกว่าแพ้ทั้งที่มึงยังไม่ได้สู้นะเว้ย
จริงพวกกูก็เคยหายแล้วเว้ย
ทุกการตัดสินใจไม่เคยผิดเว้ยมึงตัดสินใจเลย ขนาดนี้แล้วอยู่ถึงขนาดนี้อ่ะ ไม่มีผิดถูกหรอกเชื่อดิ
จริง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 
เราจะกด
เป็นแบทแมน
เรื่อง
เสียงเราเป็นแบทแมน
เรื่องอุ้มไม่ต้องห่วงเสียมึงอุ้มไปเลยครับมีเบิก
เพราะเวลากูช่วยอ่ะ
โคมอ่ะมีไฟนะเว้ยแต่ใจอ่ะมีเธอ
เฮ้ย
พี่บอย
เวลากูช่วยได้เวลากูฆ่ามันได้อ่ะมึงจำไว้นะเว้ยคนที่อุ้มมึงอ่ะจะคือแล้วเพื่อนช่วยได้อ่ะมันจะคือคนที่มึงอุ้มไป มึงอุ้มไปเลยอุ้มสวนอ่ะหายไม่หายว่ากันค่าปรับเบิกได้
มึงฟังง่ายๆนะเว้ยกูอยากให้พวกมึงอ่ะอุ้มทุกคนเว้ยไม่ว่าไม่ต้องนั่งสองไม่ต้องนั่งเฮียอุ้มแม่งคันละคนอ่ะ ทุกคนมีรถอยู่แล้วนี่ส่วนตัวไม่รถเฮียอะไรก็อุ้มแม่งไปเถอะแท็กเถิกเฮียอะไร
คิดว่าขับรถเที่ยวอ่ะ
มึง
มั่นใจตัวเองมึงต้องมั่นใจตัวเอง
ถ้ารู้ว่าจะโดนจับอ่ะมึงก็แค่คิดซะว่าแบบมึงดึงเวลาให้เพื่อนแค่นั้นเอง
มึงดึงถ้าเราชนะไฟอ่ะมึงสมมติมึงมีแท็กมีเฮียมึงขึ้นเขามึงโดดไปดิไอ้เฮียเสียเวลามึงตั้งนาน
มึงอย่ายอมแพ้ใช่อย่ายอมแพ้มึงอุ้มไป
ไม่ถ้ากังวลว่าจะโดนค่าปรับหรืออะไรอ่ะพี่บอกแล้วค่าปรับทั้งหมดเราเบิกเราคืนให้หมดนะเว้ยมึงไม่ต้องกังวลเว้ยเงินแก๊งเรามีเว้ยคืนค่าปรับให้หมดแค่มึงเล่นอ่ะมึงไม่ต้องกลัวหรอกมึงจะโดนปรับ500,000อ่ะแต่สุดท้ายถ้ามึงซื้อเวลาให้เพื่อนได้10 นาทีอ่ะกูก็เอานะ
มันเข้าตู้
ขอแค่มึงเต็มที่ของมึงแล้วจริงเหอะกูไม่เสียดายหรอกเงินอ่ะ ขอแค่พวกมึงแบบได้เต็มที่กันอ่ะ
แล้วก็ของแก๊งเกาะเพลงกดไปไม่ต้องเสียใจ มีอีกเยอะ
พูดถึงเรื่องเกาะกดเพนจังหวะมึงที่ขวางค้างอ่ะแต่เกาะได้นะเดี๋ยวจังหวะแทงด้วย มึงกดแต่เกาะได้นะไม่เสียจังหวะ
แทงปั๊มเพนได้ด้วยนะ
ใช่
กลับไปคำเดิมเว้ยของทำมาใช้ไม่ได้ทำมาเก็บ
ถูก
กดใส่เกาะด้วยไม่ใช่หมดแต่บัฟนะน้อง
ๆเพิ่มนิดนึงดิตอนเราไฟใหญ่อะถ้าเกิดได้ยินเสียงปืนอะหมายถึงว่าอย่างเช่นกูหรือเฉินพูดอะ สมมุติว่าตรงเนี้ยสมมติกูเรียกมาทางซ้ายอะคือถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ได้ติดอะไรอะมาได้คือดีมากนะเว้ยจะปิดเร็ว คือบางทีอะเรียกแล้วมันไม่มีใครมาเว้ยเอาตรงๆไฟเมื่อวานซืนเลยที่เราไฟกันหน้าสะพานจำได้ปะ คือมันมีช็อตหนึ่งอะที่กูเรียกว่าทางซ้ายอะไอ้เหี้ยถ้าเกิดมีคนมาเราชนะเลยนะเว้ยไฟนั้นอะกูบอกให้
คนละน้อยพี่
ไม่แต่คนมันน้อย
ไม่คือกูรู้ว่าคนน้อยแต่หมายถึงว่าตอนนั้นอะถ้าเกิดว่าแบบมีคนมาทางกูได้บ้างนะ นึกภาพใช่ไหมที่จะสื่อก็คือถ้าเกิดว่าแบบกูพูดหรือแบบพวกปืนพูดอะเอาง่ายๆคือกูมองภาพรวมแล้วอะคือถ้ามาได้ก็ขอให้มาหน่อยถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้ติดอะไรนะ แต่หลักๆก็เล่นปกติอะ
โฟกัส
พี่หลงวันนี้มีดได้ไหม
กูอยากให้หลงเล่นมีดนะเว้ยอยากให้หลงเล่นมีดเว้ย
แล้วกลัว
กูไม้มาแล้วนะ
ไม้เหมือนเดิมเลย
เพราะว่ากูอยากให้หลงลงไปคุมไฟเว้ยเหมือนเดิม
ไม่หลงครับจัดอาวุธไหม
ไม่ให้มีดเลยเหรอ
ไม้เหอะเกียร์
เกียร์เล่นไม้ไปเกียร์เล่นไม้ไป
จัดอาวุธไหมครับ
โอเคโอเค
จัดเลย แต่กูอยากให้ไม้สองตัวเล่นแบบคอมโบ ไม้หนึ่งไม้สองอ่ะ
ซูก้า
ไม้สองเข้าไปตีหลังไอ้ไม้หนึ่งอ่ะยังไงก็คีเว้ย
ไม่ก็เป็นอย่างนี้แล้วกันก็อย่างนี้แล้วกันหลงไม้เป็น3ตัวไปเป็นซูเป็นเกียร์เป็นพี่เบิร์ดไปเพราะว่าพี่เบิร์ดแกพกออกมาแล้วไงเพราะว่าแกเหมือนแกบูปินมีดแกเสียไปเยอะแล้วไงให้พกไปไม่เป็นไรหรอก
มังกรด้วย
เอาเป็นปีเตอร์มังกรด้วยดีกว่าพี่เบิร์ดกับพี่ต้องเปลี่ยนมีดว่ะพี่ต้องเปลี่ยนมีดว่ะผมว่าไม้มันเยอะเกิน
ได้
ผมใช้มีดอยู่นะพี่
มึงให้กูใช้อะไรอ่ะ ไม่มึงพูดมาเลยกูเล่น
มีดได้ป่ะพี่เบิร์ดมีดได้ไหมพี่มีดได้ไหมแต่ว่าปืนเป็นหลักนะปืนเป็นหลักแต่หมายถึงว่าถ้าต้องเล่นจริงๆอ่ะพี่ขอให้เป็นมีด
ได้หมด
ใครอ่ะ
กูตึงหมดอ่ะได้หมดอ่ะ
ดีพี่
เป็นไง
ดีผมชอบมั่นใจอ่ะดีมั่นใจเป็นเรื่องที่ดี
นั่งมากับเจมส์ครับเดี๋ยวผมเบิกรถเดี๋ยวเบิกรถเองครับ
เพราะผมเจอคนเก่งที่มันไม่มีความมั่นใจอยู่
ด้วยอ่ะ ปีเตอร์ก็ได้มั้งปีเตอร์ไปซ้อนมังหน่อยดิให้มังเปิด
ได้ครับได้
อะไรว่าคุณ
พี่คุณเป็นไรพี่เลิฟ
มึงเล่นแบบนี้เว้ยแบบ มึงเจอตรงไหนทีไอเยอะมึงเข้าไปเว้ย มึงเข้าไปเปิดเลยเรียกปีเตอร์แล้วปีเตอร์เข้าไปซ้อนมังอ่ะ
ให้ผมเป็นตัวสองใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
นี่มึงตีทีนึงมึงก้มเลยไอ้มัง
ครับพี่
อย่าลืมว่าอย่าขาดความมั่นใจตัวเองนะเว้ย
แล้วกูขออย่างนี้ได้ป่ะขออย่างนี้ได้ป่ะวันเนี้ย ไอตัวปืน MK2 อ่ะมึงคอยวนไปวงกลมนะมึงขับรถวนไปวงกลมรอบไฟอ่ะแล้วถ้าเกิดเวลาพวกมึงตีมันหล่นอ่ะมึงอุ้มกลับมาท้ายไฟให้หน่อยเดี๋ยวกูเนี่ยแหละจะเป็นคนลงรถกูจะปล้น AD ออกจากตัวมันให้หมดกูจะให้มันรีไฟไม่ได้ โอเคปะ
ตำรวจจะเข้านะเฮีย
ถ้าเราตียังไม่จบเขาไม่เข้าครับ
ปล้นได้
ปล้นได้ครับปล้นได้ครับปล้นได้ปล้นได้
จังหวะวนน่ะจังหวะวนน่ะจังหวะวนน่ะ
มึงได้ตีกันเนี่ยได้เจอมันไหม
เจอช่วงกลางวันนี้หน่อย
เจอเช็คอินไปหน่อยนึงละ
เช็คอินแล้วก็ออกมั้ง
จังหวะวนอ่ะระวังล่วงนะเว้ยระวังล่วงรถนะมันจะเป็นตัวหลุดนะ
ใช่ระวังไกลนะระวังไกลด้วยตัวขับวน
ไอจอนมันจะมีไอตู้อ่ะมันชอบฉีกมาข้างหลังเราเว้ยไอบีเอ็มอ่ะมึงพยายามโฟกัสกูเลยมันชอบฉีกมายิงแบบยิงฟรีข้างหลังเรา
อย่าไล่จนอย่าไล่จนสุดขอบเกินไปนะ
คือถ้ารถพรมแดงอ่ะถ้ามึงยิงมันลงได้อ่ะมึงกดเลยเว้ยเพราะมันจะพยายามขึ้นรถอย่างเดียวเว้ย
ใช่ถูกต้อง แล้วสิ่งที่มันทำกับเราตอนนี้คือมันใช้วิธีการยิงปืนเราหล่นจากรถขึ้นลงหล่นจากรถใช่ไหมแล้วมันก็ใช้วิธีการว่าไม่ให้พวกมึงอ่ะขึ้นรถอีก โดยการกดย้ำๆอยู่แบบนั้นอ่ะฉะนั้นมึงต้องช่วยกันดีๆเว้ยถ้าช่วยกันดีเพื่อให้ MK2 กลับไปเล่นบนรถอ่ะก็สบาย
ใช่หรือไม่มันจะยิงเราตกปุ๊บมันจะชนรถเรากระเด็นนะพี่ระวังด้วยเรื่องนี้ เจอตู้มาเล่นมาแล้วรอบหนึ่ง
พี่ว่าไม่ได้ยากถ้าคนเท่ากูไม่กังวลเลยจริงกูไม่กังวลเลยถ้าคนเท่ามาเหอะ
ขอพูดอะไรหน่อยพี่ มันจะมีช็อตเปิดไฟใช่ไหมพี่ผมอยากให้ไม้อ่ะว่านำให้หมดนะแล้วจังหวะที่ไอตัวแรกๆวิ่งเข้ามาให้ปืนยิงอ่ะมันจะ combo กับไม้ได้ที่เราเคยซ้อมกันอ่ะ
โอ้ยไอสัตว์มันบังคับยากจังหวะนั้นเพราะว่ามันมีจังหวะหล่น
มันต้องวนยิงอ่ะ
มันไม่ได้ไปหน้า
ได้
คือเป็นอย่างนี้แล้วกันก็ลองใช้ดูตามจังหวะดูใช้เอา
ขอแค่ไม้นำอ่ะขอแค่ไม้นำอ่ะ
ถ้าพวกเราคนครบอย่างเงี้ยผมมั่นใจว่าเราไม่ต้องช่วยเพื่อนตามช่วยเพื่อนเว้ยเราจะอุ้มแม่งหมด
ช็อตอย่างนั้นแหละอย่างน้อยได้ตัวสองตัวก็ดี
กูว่าใส
มีดอ่ะใครอนิเมะปุ๊บกดอุ้มได้เลยนะ
พี่เฉินแล้วก็ตอนอุ้มอ่ะลองดูอุ้มใน240โลไหมอุ้มแล้วปิดด้านหลังอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ลองมาแล้ว
แล้วตอนสมมติถ้าพูดถึงเรื่องที่แย่ๆก่อนเลยนะถ้าสมมติเราโดนใช่ไหม ระวังเรื่องรถไอ้รถตู้อุ้มเด็ก รถ 4,500 รถ 3,500
500 โล
500 โล120 โลอ่ะ
ม่วงเจอม่วงเจอเยอะอยู่
วันนั้นคนวันนั้นมึงช่วยกูอ่ะมันมี500โล2คันนี่สีอะไรบ้างอ่ะ
สีแดงสีแดงสีเทาแล้วก็สีดำสามคันอ่ะที่กูช่วย
สีอะไรนะพี่สีอะไรนะพี่
สีแดง
ไอ้เจ้าทำอะไรอ่ะ
ไอ้เจ้า
ทำอะไรอ่ะ
ไม่พี่ผมไม่ผมถามผมจะจำไว้
ไม่ใช่พี่คือเอาง่าย
ขอเยอะแป๊บนึงนะพี่
สีแดงอ่ะคือน่าจะเป็นคันที่เฮียโชว์หายแต่คันที่กูช่วยไม่ได้
เฮ้ยระวังเลยเฮ้ยมาระวังทุกรถเลยแหละ
เฮ้ยไม่เลี้ยแจก
กระเป๋าทีละคนมาเอาทีละคอยโจกับไอ้นี่ไม่ต้องมาเอาโมจิกับเจไม่ต้อง กระเป๋า
แถวดิต่อแถว
398เหรอหรืออะไรนะ
396
ไอ้เจมจะเล่าคราวนี้เหรอวะบอกให้
ไม่ต้องช่วยกูจะอุ้ม
นี่396เหรอ
ต่อครับ
ได้แล้วเดินไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นีออนเนี่ยข้างนีออน
ต่อ
348ครับ
ได้แล้วมาอยู่นี่นะลงกูเนี่ย
426พี่
ต่อ
102ครับพี่
ต่อเลยครับ
เอาก่อนเลย วงเล่นมีดก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนขวานตอน
ศูนย์เลย
180
ขวานไว้ไว้แบบเอาตัวหลุดอ่ะ
60ครับ
ต่อเลยครับ
206ครับ
ไอ้จังหวะหน่วงขวานโกงมากเลยพี่
ต่อเลยครับ
เอาเลยพอก่อนเลยพอก่อนเลยเอาก่อน
อะไรนะ
241
ต่อเลยครับ
627พี่
ต่อเลย
พี่ไปคุยกับไอ้เคี้ยวกุด
916
ต่อเลยครับ
1 2
เที่ยวกุดอยู่โน่นโทนี่
เขี้ยวกุดอยู่นี่ไม่ใช่เหรอวะ
ต่อเลย
ที่ขอห้องน้ำหนึ่งกดฉีด
ต่อเลย
แป๊บนึงนะมือไป
738ครับ
นี่รถอยู่นี่โทนี่
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ต่อเลยครับ
5พี่
อู้ได้ถือเหรียญแล้วเว้ย
523ครับ
ต่อเลย
136พี่
เฟี้ยวเลยมีเงาเงาด้วย
พี่วินแบกใครอ่ะพี่
จาก
ไม่มีมั้งพี่มาคนเดียวอ่ะ
ต่อเลย
กูบอกอ่ะ
แต่ผมขอดูก่อนถ้าไม่มี 359ไปด้วย
เวลา ช่วยเพื่อนอ่ะมึงพยายามหาดูโอเพื่อน
147
ต่อเลย
347ครับ ครับ
207
เปิดนะ
มันยังมีแบบเข้าไปเล่น
914
มึงได้ไหมมึงไปคนเดียวมึงทำอะไรยาก
306
พี่เอาตัวไหนพี่บอก
พิธี
สองหัวมันดีกว่าหัวเดียวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
817
ไอ้โจไงช่วยพี่เบิร์ด
อ๋อ
841ครับพี่
ไอ้ดรสเต็ง
คือไม่คิดอะไรในหัวพี่พูด
พี่เบิร์ดครับพี่เบา
ไม่พี่
ป้าเอาหลุย
พี่ไปกับใครเดี๋ยว
ไม่ใช่เอาดีๆเออ
609 609
ขอให้ได้เล่น
301พี่
นี่ก็ตลกอยากเล่นเหลือเกินเอาเลยนะ
301ครับ
เขาเองเขามารอตั้งนานแล้วนะเว้ยเฉิน
เหรอ
เออเขาบอกอ่ะ
โคตรดีใจเลยว่ะจงใช่ไหม257
เขาบอกว่าเขานอน1 ชั่วโมงเองเว้ยเพื่อมึงอ่ะ
หลง
46
เขาบ่น
เฮีย
พี่ว่ามีใคร
กูโคตรซึ้งเลยว่ะ
917
เขาบอกว่าเอามีคนนั้นกู
มั่นใจนะคุณ
ขี้แล้วว่ะเดี๋ยวมา
3791
296
แต่คุณ
ว่าไง
ใครยังไม่ได้วะทำไมไปคิดละครเหลือที่กูสองวะต้องมีคนหนึ่งยังไม่ได้ดิ
พี่ชนะแคสครับ
อ๋อโอเค
บักปะวะพี่เดินชนมึงเหมือนตัวมึงแบบอย่างเงี้ย
มึงก็ลองอุ้มก่อนดิลองอุ้มดิ
ใครนั่งคู่เราไม่มีปืนบ้างครับใครนั่งคู่เราไม่มีปืนบ้าง
อันนี้มึงมาอยู่
ไปด้วย
เอออย่าลืมพิมพ์ไอ้ emote เมนูนะพี่
ปกติใช่ไหมพี่โช
ไอ้
ครับปกติ
นะเมื่อวานนี้มีใครไปไอ้นี่มองวะเมืองอื่นอ่ะมึงปรับหลอดไอ้นั่นกลับมาด้วยนะเว้ยหลอด budget อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ลดลงมาใช่ไหมลดลงมาใช่ไหม
ลดลงมาเลยพี่เหลือสัก2-3 ขีดก็พอแล้วเมืองเราไม่ได้ใช้เยอะครับ
จริง
หลอดที่
เราไม่ได้ใช้เลยนะพี่
ใช่ปรับขึ้นไปสัก2 กิกพอแล้วสอง
หลอดอะไรวะหลอดอะไรวะหลอดอะไรอะ
หลอด budget พี่ลดก็ได้พี่มันจะเลื่อนขึ้นครับพี่
กดตรงไหนนะกดตรงไหนนะ
เออว่าไง
ครับพี่กราฟิก
อยากมี
ไม่เป็นตำรวจ
แล้วไงต่อแล้วตรงไหนต่อ
เราจะเป็นคนที่อุ้มมัน
เจอ budget ครับพี่
แน่นอนเพื่อน
ของกูมันเต็มเลยอะ
ถูกเพื่อน
พี่ลดลงมาเลยครับพี่เบิร์ดที่นี่ใช้น้อยครับ ไม่เหมือนที่
ตำรวจกูว่า
เท่าไหร่อะ
ตำรวจหาไม่เจอกูหา
เหลือสัก3 กิกก็ได้ครับพี่3 กิก4 กิกก็ได้
ดีแล้วเพื่อนตามมันแหละ
ตำรวจ
จะเล่นมันจะเล่น
3 กิก4 กิกคืออะไรวะของกูมัน2,000
พี่คนขอเบอร์พี่
คลิกคลิกเพื่อนคลิกไม่ได้กิ๊กคลิก
32445ครับผม
ให้เหลือแค่34พอเหรอ คือลดลงมาเลยว่างั้น
ซ้ายครับไปทางซ้ายเลยอะพี่ไอ้พี่ลดสุดเลยซ้ายสุดเลยแล้วพี่
สุดละแล้วเราเพิ่มเท่าไหร่
เจงต้องอ้วน
4 กิกพอ
แต่ถ้าพี่โดนอุ้มเดี๋ยวช่วยพี่เอง
3-4 กิก
ไอ้ไม่ต้องห่วงน้อง
พี่แรงอยู่แล้วอ่ะ
คนเราเท่ากันกูไม่เคยหวั่นเลยกูบอกให้ ถ้าคนเท่ากันเนี่ยขอให้มาเลย ได้เล่นเต็ม
ชนะมาแล้ว
อ่ะแล้วถ้าคนเท่าขอให้มาแล้วถ้ามันลาทำไง
ก็บอกแล้วว่าถ้าใครลากูเปลี่ยนออกแล้ว
ไม่หมายถึงฝั่งนู้นลา
เรื่องของแม่ง
ก็วาโลเลยพี่
พี่เกียร์เบอร์อะไรพี่
เชี่ย
8351
ต้องมีมั้งแหละไอ้เหี้ยมันคงไม่
จงมึงดักเบอร์มานี้เลยดักแชท
มาร์คสุดทุกอย่างเสร็จปุ๊บหาแม่งไม่เจอ
ไม่เป็นไรมึงให้มันหนีไปให้ตลอดเถอะอย่าไปซีเรียสหนีก็หนีไปเรื่อยๆอ่ะก็อยู่ไปเรื่อยๆก็ตีกันไปเรื่อยๆอ่ะมันยังไม่จบเร็วๆนี้อยู่แล้วนี่ เอ้ยจงเอาเบอร์มาที่พี่ไม่มีเบอร์เอง
87741พี่
จงพิมพ์เบอร์ลงในนี่ง่ายกว่าปะมันเข้ามาด้วยคนเดียว
ไอ้7741มันผมมาเมลกันไปแล้วพี่ส่วนใหญ่
พี่เซติดคิวนะพี่
เดี๋ยวรอก็ได้
มึงก็มึง
เป็นเบอร์พี่ด้วย
มึงไงนี่ดิมึงทักไอ้จงไปดิว่าเป็นเบอร์ใครอ่ะมันจะ
พิมพ์ชื่อตัวเองไปด้วยนะจงไม่ได้เมมอ่ะ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.